ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ค้างคืนก็จะเอามาชุดเดียวแต่ทีนี้แกบอก
ไปเดี๋ยว วันนี้เรามาเยี่ยมบ้าน
ว่าเอา ไปทำ
ดัมกรีนกันแล้วครับ
ค้างคืนที่นี่
ต่อไปพี่ยาวอยากจะพาไปบ้านมิมล้อเหล็ก
บ้าน บ้านเสียมิมล้อเหล็ก
ดูอะสีประตูนี่ไม่เหมือนกันเนาะ
บ้านใคร
เหมือนไหม
ไม่เหมือนดิเออใช่ไหมอันนี้ขาวอันนี้
เนาะ เฮ้ยพี่ ไปทำสีประตูมาใหม่วะ
ออก
ใช่ครับผม
มันไม่เหมือนกันเลยเนี่ย
ใช่
เอ้ยคนละเรื่องเลย
อ้าวทำไมทำสีแบบนี้น่ะ
ดูอะ
ประกันทำให้อ่ะ
เอ
โอ้ย
อไม่ได้เรื่องเลย
เฉดสีเขาเรียกเฉดสี
มันทำสีผิด อันนี้มันสีขาวแบบ
เออ
เอาธรรมดา
มันมีรถรถมอไซค์มาชนนี่เห็นไหมตรงนี้นี่
อืม
ก็เลยผุนิดหน่อย ก็เลยให้เขาไปเคลมให้
ไว้ว่ามันทำข้างหน้าบ่ ข้างหลังอันนี้สีเดิมข้างหลัง
ครับ อันนี้สีเดิมนี่ก็เลยเอาเอาบานนี้ไปทำใหม่
อ่า สีเดิมนี่ โอ้ แสดงว่าไม่ได้เอารถไป
ฮะ
เอารถไปไหม
โอ้ยสีเดิมมันก็เหลืออยู่ แต่ว่ามันไม่นั่น
ไม่พูดถึงเราออกรถมาปุ๊บมันจะมีกระป๋องเล็ก ๆ ให้ใช่ไหมสีสีเทียบอ่ะใช่ไหม
มิสมันโอ้ยมันก็น่าจะดูออก
มันมี
แต่ว่ามัน
ไป เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่มิมครับ เอา
โอ้นั่งข้างหลังคนเดียวเลยโอ้อ้าวทำไมให้นั่งตรงนี้ล่ะ
เสียเปียว ไป เอาเสียเปียวนั่งข้างหลังนี่แหละ
โอ้นั่งไม่ได้ต้องนั่งข้างหน้า
เอา ขึ้นไปดูดิ
โอ้
หมดสิ้นเลยครับ
ขึ้นไปดูนั่งดูดินั่งได้ไหมขึ้นไปดูดิ
ไม่ได้ครับพี่
เอาดูเสียเปียว
ไม่ได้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 
ติดพอดี
ฮะ
โอ้
ติดพอดี
ไหนเราเข้าไปดูก่อน
เข้าไม่ได้หรอกโอ้ยลงมา
กิ่งเลย กิ่งเลยแล้วมันไป
ขนาดผมยังนั่งแบบก้มๆไหมเนี่ย ดูอ่ะโอ้พี่ยาวไหม
ตู้ไป จะยาวทำอะไร มาแบบนี้
เหลืองครับ
ทำให้แต่ลำบากเลย
โอ้มีกล้องไอ้ส่องทางไกลอยู่
มีเมื่อเมื่อวานว่าจะแวะรีวิวตรงซันนี่อยู่ก่อนเข้าคูเมืองครับ
อืม
บ่อทราย
อืม
ใหม่ๆทั้ง
ใหญ่
เขาให้รีวิวไหม
นั้นเลย
ไอ้
มันต้องถามเขา
นะ
มันต้องลงพูดถึงอ่ะพูดถึง
ขอขอเขาก่อน
การจะไปถ่ายแถวเนี่ย
อืม
ไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก
นั่นแหละ
เราต้องไปขอเขาอะ
ต้องขอเขาก่อนว่าขอถ่ายได้ไหม
ขอไม่ใช่ลงไปปุ๊บถ่ายปุ๊บ
เออ
ไม่ได้เขาจะว่าเลยดิ
ว่าแล้ว
อืม
แถวเนี้ย
ครับแถวเนี้ยแต่แถวอื่นผมไม่รู้นะแต่ถ้าโซนบุรีรัมย์เนี่ย ขนาดไอ้บ่อเล็กๆไอ้รถหกล้อสี่ห้าคันต้อง
แต่ตามตามอู่ตามอะไรเราถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ขอเขาอะ ต้องขอเขาอีกแหละเพราะว่าเพราะว่าอืมขอเขาดีที่สุด
ขอเขาดีที่สุด
เพราะว่าบางอู่เขาก็ไม่ไม่อยากให้เราถ่ายทำนะว่าเออ
อืม
เดี๋ยวหมกเม็ดหมกอะไรอย่างงี้นะรู้จัก
อืม
ถ้าเขาอนุญาตเขาก็ถ่ายได้
แล้วก็มีพิเศษใส่ไข่ไปเปิดเผยแล้วก็
อืมนั่นแหละ
นี่
บางทีบางทีคนไปถ่ายแบบ โดยที่แบบไม่รู้อ่ะ พูดอะไรออกไปนี่นะอู่เขาเสียหายเนาะ
อืม นั่นแหละ
ก็ต้อง
เดี๋ยวจะโดนเขาฟ้องเอา
เออเออโดนฟ้องเอาทีนี้ก็ไม่อยากให้คน
ที่จริงเราก็ไม่ได้ไปพูดผิดอะไรนะ แต่ว่าเขาก็กลัวไว้ก่อนว่า
มันพูดไปแล้วมันลงไปแล้วมันก็ลงเลยนี่
อ่า
ถ้าเรามาลบคลิปปุ๊บมันก็ มันก็ได้ฟังไปแล้วเนาะพูดจริงอะ
นี่ครับ
แต่เสียชาติอ่ะ เสียชาติเด้อ
บ้านดำกรีนครับ
ไปปุ๊บแกจะลงไปหาเท่าแกเขาเลยเสียชาติแกเป็นคน จะไปดีอยู่
ไปไหม
ไป
ไป
โชคดีครับ เดี๋ยวผมผมจะไปเล่นด้วยอยู่ ไปตอนไหนนี่ ถึงชายใหญ่
ฮะ
ไปชายใหญ่กี่โมง
น่าจะ
ก็
ออกจากนี่แหละ
ชมเพื่อนๆหน่อยก็ไปแล้วครับผม
บอก ครับเดี๋ยวจะไปดูรถสักหน่อย
ไปดูเลยพี่สวยเลย
เพราะว่ามันเป็นทางกลับบ้านเฮาเนาะแม่นบ่
นะ
เออ ไปนู่นก็ออกไปผุนเลย
ต้องกลับไปใช่ไงคือเก่าเนาะ
เออ
ต้อง
ไปแวะนู่นก็ออกไปนู่นเลย
ครับ
อันนี้จะกลับบ้านเมื่อนี้บ่
ครับทำแรง
กลับวันนี้
อ๋อมาแรง
เบิ่งผู้นั้นผู้นี้แล้วแล้วเลาะก็
ลอง
อ๋อ
ไปหาเลาะถ่ายรถผู้นั้นผู้นี้ไปหาเบิ่งรถผู้นั้นผู้นี้
มามันต้องได้เงินกลับบ้านแน่เนาะ
นะมาให้มันได้ประโยชน์แหน่
ไม่ได้ประโยชน์หรอกมาแบบว่าได้ประโยชน์เลยแย่กันเนาะ
ครับ
แถว
โอ้เสียเปรียว
ที่หนองบัวลำพูมีช่องเดียวครับ
ๆช่องเดียวดำซิ่งซุปเปอร์ยาว
ตอนนี้ดิอีกช่องหนึ่งอะตอนไหนสิเฮ็ดนี่
ดำซิ่งซุปเปอร์ยาวมามาเปิดตัวที่บ้านกรวด
เฮียเปียว
ผมทำไม่เป็นพี่
ไม่ใช่บอก ใช่ไหม
เปิดช่องไม่เป็น
โน่เจอเปิดช่องที่บ้านกรวด จนเดี๋ยวนี้แสนกว่า sub แล้ว
อืม
อืม
เขารู้จักในหนองบัวลำภู
ครับ
บุรีรัมย์เขารู้จักหมด
อืม
ใครไม่รู้จักดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว
ซุปเปอร์ยาว
เชย
ยาวสมชื่อ อันนี้อะไร
ทำซิ่งซุปเปอร์ซัน
แล้ว ดัมซิ่งซุปเปอร์สั้น
ดำจริงซุปเปอร์ซัน
ชอบชอบแกเนี่ยชอบแบบอัธยาศัยดีเนาะ
เออ
โอ้
คุยดีเด
เออคุยดีโอ้ชอบ
คุยดีนะ
ผมชอบอย่างนี้แหละแบบเอออัธยาศัยดี
เฮียเปียวนี่
รูปร่าง รูปร่างไม่เกี่ยวครับขอให้อัธยาศัยดี
ครับ
อืม
เนาะ
ดำซิงซุปเปอร์ซัน
แต่ที่นี่ซุปเปอร์ยาวมีช่องเดียว
ไปไปถ่าย เวลาเราไปถ่ายที่อู่ต้องต้องไปขออนุญาตก่อนใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมันปลอดภัยมากกว่า
สมมุติว่าเรา เราเราไปเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบลูกค้าน่ะ เราไปดูรถดูอะไรเงี้ย
โอ้ปานนวมงานเยอะเนาะ
โอ้มันนมงานเยอะจริง
อืม
นี่บอก
นี่แหละ
ออกทุกวันเลย
โอ้เราคือเห็นงานได้วะฝนตกบ่
ลอกคลองครับลอกคลองเอาผักตบออก
ตรงไหนพี่
ตรงไอ้อูอันนั่นนะไอ้ตรงไอ้สะพาน วัดวัดหนึ่งสองสามอยู่แถวนั้นน่ะ
อืม
ที่จอด
อืมเยอะ
ซอยที่สามซอยบ้านตระกูลกงอ่ะเข้าไปในนั้น
อืม ตุ้งลองจับนมดูอะ
เย้
นี่ ลองดูอะ เนี่ย ทั้งนิ่มเลยไหม
คนเจ้าเนื้อเนาะ
จึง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 แต่งซูโม่โอ้เหมือนเลยเนาะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ็ดทางดูเฮียเปียว
ไม่เอา เฮ้ย
นะ
ไม่เอา
เฮ็ดทางดูเฮ็ดทางคือซูโม่
โอ้
เอาเฮ็ดทาซูโม่เบ้างไหนแบบไหน
ย่อขาลงจังหน่อยย่อขา
ไม่ได้
ย่อขาจังหน่อยย่อขา
ลงจังหน่อย เออ
ว้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขา
ไหน ไหน
เอาขา
ทางขาเนี่ยทางขาเนี่ย
ขาไปลงโบกน้ำด้วย
ทางขาเนี่ย
ข้างขาพ่อเว้ย
ทางขาเออ
ราคา
ทางขา
เอา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้พาไปตกปลูกน้ำด้วยเอาเอาเอายืนไปยืนด้วยครับยืนด้วยตะตุงยืนกลางขาออกยังไง
เอา กลางขา
ยืนกลางขาออกหล่อนยังย่อลงยังไง
เออ
ไอ้ตะตุงมาอยู่เนี่ยไอ้ตะตุงมันทำขาปั๊มมึงด้วย
เออ
เออจะต้อง
อันดับปั๊มนี่วะ
ทำท่าปั๊มไหม
ไอ้ตะตุงทำขาปั๊มมึงด้วย
โอ้ยปั๊มแบบไหน
ทั้งหนาไหมยืนทั้งหนาทำขาปั๊มไหม
แท็กซี่วะ
เออ เอา
เอาอะไรเออเออ
เอ้ย
เอายกดูดิ ยกไหวไหมดุ้ง
ไม่ไหวหรอกสองร้อยกิโล
สองร้อยยี่สิบโล
ซูโม่แต่ละเมื่อ
ลูกค้าอะ
ไปเข้าไป
ครับ
ยุงกัดนี่ไม่รู้สึกแล้วมั้งนี่ รู้สึกปะฮะ
ไม่รู้สึกเลย
ยุงกัดนะ
ไม่รู้สึกเลย
นั่นไม่รู้สึกเลยนะ
ใช่
ไม่คันไม่อะไรเลยบ่
จะรู้สึกตอนมันมีตุ่มขึ้นแล้วคันนะครับ
อ๋อ
แต่ตอนมันกัดไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกหรอก
เนาะ
อืม
มันห่างไกลจากกระดูก
ยุงมันจะมีหลายหลายเกรด
เจ๊ เสียมิมเข้าซอยนี่เด้อซอยนี่เอาตีนไปห้องก่อนซอยนี่รูปแบบทุบซ้าย
ไปเข้าไป
ไป
ซ้ายซ้ายเอาเดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ
อ่ะดูครับ
ครับครับโอ้
เฮียเปียวนั่งโอ้ขึ้นทีนาทีไหม
โอ้ยุบเลย
โอ
ไม่เป็นไร
้
ถึงบ้านเหนื่อยไหมนี่ไม่เหนื่อยครับอ๋อปกติโชคดีครับ
ไป อึ๊บเดี๋ยวไปบ้านมิมล้อเหล็ก Channel กันครับ เดี๋ยวให้เฮียเปียวลงไปขู่หน่อย
สวัสดีครับ ผมมาจาก
เออ พี่ยาวอย่าเพิ่งลงเด้อ พี่ยาว
ครับ
ให้เฮียเปียวลงไปถามก่อนว่าใช่บ้านนี้ไหมบ้านมิมล้อเหล็ก Channel อะ ลงไปเด้อเฮียเปียวเด้อ
ครับ
แล้วก็ขู่ว่า พอดีผมมาเนี่ยคุณไปถ่ายคลิปไอ้อะไรไว้เนี่ย ผมมาขอดูหน่อย อย่างนี้เนี่ย
เออเออแม่นนี่เนาะ
เออเกไม่รู้จักดิ
อำอำอำเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถต้องเอารถผมไปห่างๆหน่อยเด้อ
เออ
เดี๋ยวให้ทำทายเปียวยางลงไป
เออ นั่นแหละ
ผมมาตรวจดูคลิปคุณคุณไปถ่ายอะไรไว้ที่มันผิดกฎหมายไว้จังซี่เด้อ
อืม ตรงไปเลย
เออผมมีหลักฐานและพยานพร้อมมึงเนี่ยเอาจังซี่เด้อ
เอาครับ
อันยังมาเดี๋ยวนี้เดินไปเลย เดี๋ยวเราจอดดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวให้เฮียเปียวเดินไปดู มิมล้อเหล็ก Channel หน่อยไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ดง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 ไปเลย มีใครอยู่ไหมล่ะ เดินเข้าไปแล้ว มิดซิลีอะเดี๋ยวพี่ยาวขยับมาแล้วขยับรถมาแล้ว นี่ยืนอยู่หน้าบ้านเลยครับ โอ้ยสงสัยไม่อยู่ อยู่แต่แซกแซกผมเซอร์อ๋อไม่อยู่ป่ะ
แม่นปะ
แซก
พี่แจ็คชุมแพนะครับ
พ่อไปไหนอะ ไปทำอะไร
พาป้าไปค่ายทหารครับ
อ๋อ ไปรถอะไรอะ
ไปรถป้า
โอ้แล้วอยู่กับใครนี่ แม่ล่ะ
แม่ในบ้าน
แม่ก็ไปด้วย
มาทำไร
ดำเอ่อมิมลอเล็กชแนลไม่อยู่ซะแล้ว ท่านผู้ชม ไม่ได้เจอแล้วพี่
มาหามิ่มมิ่มไม่อยู่ครับ
มิมไม่อยู่อยู่อยู่แต่อยู่แต่อะไร
กับพี่แช็คชุมแพ
อยู่แต่โต อยู่แต่โต
ต่อไปแล้วก็สงสัยจะได้ไปหาป่าชาตินะครับ
เออมหาฟาชาติหาดิ
มาชาติอยู่ไกล
เดี๋ยวเราไปเอาของฝากก่อน
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮ้ย ยังไม่ได้อาบน้ำเหรอ
ได้แต่บอกเอา
โอ
พี่มนูจ้ะพี่ตู้สริน
้ บอ
จ้ะน่าจะหับน้องเหาะมาเฮ้ย
ไปสุรินทร์ครับ ไม่อยู่ ไม่มีวาสนาแล้ว เฮียเปียวไม่มีวาสนาได้เจอมิมอะ
ว่าจะมาเจอคนดังซะหน่อย
แถวนี้มีมิมไหมเช็ค มีไหม มีมิมไหมเดี๋ยวพาเฮียเปียวไปดูหน่อยหาดูหน่อย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเอาของฝากสัน อยู่โรงเรียนหูเอพี่มิมไม่อยู่
เดี๋ยวมิ่มไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวนี่ไม่อยู่
ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ อะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ